สวัสดีครับพบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะไปให้อาหารไก่นะครับผม อาหารไก่เป็นอาหารอัดเม็ดนะครับผม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันเลยนะครับผม นี่ครับผม เป็นไก่สายพันธุ์ไฮบริดนะครับผม พ่อพันธุ์เป็นโรดไอแลนด์เรดนะครับ นี่เลยครับผม ตอนนี้เลี้ยงไว้ เฉพาะอยู่นี่ มีอยู่ มีอยู่สี่สิบสองตัวนะครับผม เพราะว่าไปเพาะ เอาไปเพาะไปทับกันอยู่นะครับผม นี่ครับผม เป็นอาหารอัดเม็ดนะครับ ให้ช่วงเช้านะครับผม เพราะว่าตอนแรกผมก็จะให้เป็น หญ้านะครับผมหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลผสมกับ รำข้าวนะครับผม ผสมกับรำข้าวนะครับ เทลงไป เต็มที่เลย อยู่แบบบ้านๆนะครับผม อยู่ทางไฮ่ทางหน้านะครับ เลี้ยงไก่ครับผม เลี้ยงไก่ปลูกกล้วยหอมนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับผม สวนกล้วยเฉพาะแปลงนี้เก้าร้อยกว่าต้นนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่เป็นสาปลานิ่นนะครับผม สาเลี้ยงปลานิ่น กินเต็มที่เลยครับผม ท่านน้องไก่ น้องไก่กินเต็มที่นะครับ เฉพาะช่วงเช้านะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น สวนป่ากล้วยทั้งเบิดนะครับผม ภาพอาจจะมั่วๆแน่นะครับ นี่ครับ ข้างหน้าเป็นสวนกล้วยเบิ้ลนะครับผม ไล่ๆปลูกให้ อันนี้นะครับเป็น ขั้นตอนไปนะครับผม อ่าพวกนี้ เริ่มจะออกปีแล้วนะครับผม มีส่วนที่มันออกปี กระไรอยู่นะครับผม หลายต้นเหมือนกันนะครับ หลายต้นอยู่ นะครับผม ถ่ายในสวนกล้วย อหย่างมันก็สวยงามนะครับผม ขอแต่ว่าบ่มีโรค โรคเชื้อราต่างๆนะครับ ตอนนี้กำลังออก ออกปีออกเครือนะครับผม นี่ครับ ส่วนที่ตัดปีออกไปก็ มีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ตัดปีออกไปน้ำนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม การปลูกการดูแลก็บ่ยากบ่ง่ายนะครับ ถ้าเฮาสม่ำเสมอในการดูแล นะครับผม บ่ให้เชื้อรากินใบนะครับนี่ครับ นี่ถือว่ารักษาบ่ทันนะครับผม เชื้อราใบใหม่นะครับผม ใบแห้งใบเหี่ยวนะครับ สำหรับกล้วยหอมปทุมนะครับผม คือขาดบ่ได้ก็พวกปูนขาวนะครับผม ที่กันเชื้อราได้ระดับหนึ่งนะครับ ในการ ปลูกเบื้องต้นนะครับผม สำหรับ ปูนขาวนะครับผม กล้วยเฮาถ้ามันอยู่ในช่วง สี่ห้าเดือนขึ้นไปก็ถือว่าเชื้อราเริ่มกินไปแล้วนะครับผม ต้องป้องกันในท่านนะครับ ในการทำสวนกล้วยหอมนะครับผม เพราะว่าเจอผลกระทบกระไรนะครับ ในการทำ ในครั้งนี้หรือว่าที่ผ่านมานะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นพวกเชื้อรานะครับผมให้หาซื้อยากันเชื้อรานะครับผมมามาฉีดพ่นนะครับ ระยะในช่วง สี่ห้าเดือนขึ้นไปนี่นะครับผม เพราะว่าเริ่มมีเชื้อรา จับใบนะครับผม เริ่มมีเชื้อรานะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม หาซื้อน้ำท้องตลาด ได้ทุกร้านทุกแห่งนะครับผม ขอแต่ว่ามียากันเชื้อราหรือว่าจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับ น้ำซองลาซาด้าก็มีขายนะครับผม เฉพาะยากันเชื้อรานะครับผม หาซื้อแบบยี่ห้อใดก็ได้นะครับ เลือกแบบ เอ่ออย่าดูดซึมก็ดีนะครับผม อย่าดูดซึมให้ ซึมลงดินลงหยังก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้ทางใบก็ได้นะครับฉีดพ่น กันเชื้อรา กินใบนะครับผม นี่ครับ บ่ว่าจะไปเอ้ยบ่ว่าจะเป็นใบด่างใบไม้นะครับ เจอผลกระทบ อย่างแรงเลยเลยนะครับผม กับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับท่านผู้ชมที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ